ไม่มีใครสักคะแนน
สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องลุงเพชร ชาแนลนะคะ นี่ก็ หกโมงแล้วนะคะฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วนะคะ แต่ก็ยัง ตกตกปล่อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะกลับแล้วนะคะ
คนลงมากินข้าวกับผัก
ยิ่งกว่ามีด ยิ่งกว่ามีด
มีคนมองตาขวาง
เอากินเป่าเล็กครับต่อเป่าเล็กต่อ เอาละอันนั้นก็เลี้ยวอยู่
เป่าจังไรเป่าเลยเข้าตัวเองนั่น ถึงกับต้องวิ่งหนีกันเลยทีเดียว
พยาพันยืนเป่าสายให้นะ
โน่โน่เป่าคนเป่าเล็กแต่เพิ่นเอาอะไรนะทางหัวนะเขามาทาตัวเอง
จะคอยหันออกไอ้แถมยังฟงมา อุ้ยมันโดดเข่าในเกือบเนาะ ปัดออกก็บ่ได้ถอดเกือบก็บ่ได้
คนกินอาหาร
คิ้วกุ๊บ
แต่ผักเขาปาก
เราสายมังดิ กินมัง
ม่วนแต่ผักม่วนแต่ผัก
กินมังทุกอย่าง
อืมเป็นอย่างเรายี่สิบหกนี้ยี่สิบห้านี่ก็ล่างทองแล้ว
ยังเอาคำยังไงรถ
อ่าเทศกาล
อิ่มแล้วบ่ลุงคืออยู่ข้างมั่งแล้ว
ก็ได้สองนาทีหนึ่ง
ลุงพ้นอิ่มแล้วบ่เจ้าคืออยู่ข้างมั่งแล้ว อิ่มแล้ว
ใหญ่อุ้ย
อุ้ย
เราดูด้วยความเงียบนะครับ
กินแต่ผักไว้หนอเออ
พี่น้องพี่น้องใส่เปิดแป๊บเปิดไฟใส่กันไหม
แต่ว่าไปเลยว่าไป
ลุงพลอิ่มแล้วนะคะหันหลังแล้วนะคะ หันหลังให้ลุงพันแล้ว
มันซองกล่องเพิ่นบ่ มันซองกล่องเพิ่นบ่
เออ
มันซองกล่องเพิ่น
หากินอะไรเนี่ยกินไปมา
นิกกี้ก็รอเข้าไป
ต้มมันไป
อุ้ยดูวันนี้นิกกี้มอม
มันระเบิดนะมันระเบิดนะ
นี่อันนิกกี้น้ำมอมแมมเลยดู
สูตรโอ้นะ
ไปเล่นดิ
โอ้นะ
เนี่ยดูดูสิ ดูหน้านิกกี้ ดู โอ้ยแต่คนก็ปลุกปุยสวยขึ้นนะเนี่ย
ดูนิกกี้ นิกกี้มุมนี้นะคะ อิ่มแล้วนิกกี้ก็อิ่มแล้ว
ใช่ไหม
ลุงก็อิ่มแล้ว
นิกกี้อ้วนขึ้นไหม เนาะ ดูนะดู รู้สึกว่าเริ่มตัวใหญ่ขึ้นนะดูพี่น้อง ดูนะคนเขาก็ปุยด้วย แต่วันนี้น่าจะไปเล่นดินมาแล้ว
คืนเราจะกินพอดี
เล่นโคลนมาเล่นลงสระแน่นอนเลย ไม่ลงสระก็ลงนาเนี่ยแหละ
พยาสมอนบ่มาจะเกลือเนาะพยาสมอนมานี่กินไปหมู
แล้วเราไปใช้แล้วเมื่อหรอบอกแล้วเมื่อตอนฝนตกไอ้ฝนกำลังสิตก
ฝนกำลังสิตกแล้วเมื่อ
ยายหมอน
คุณพี่สมร
ดูหน้าดูหน้าเขา
แล้วเมื่อตอน
เอาแล้ว
ฟ้ามืดมัวดินวะค่ะเราบิดรถไปเลย
อืม
เราย่าน
ย่านฟ้า
มีแต่ว่าเราเลยแล่นใจอยู่ยายมอนละเมื่อ
อยากแล่นใส่เลย
คุณแม่ว่าแล่นใจหวะป้าคุณพี่จะหมอนเพิ่นย่านฟ้าฟ้าบิดรถเมื่อเลย
เปล่าขึ้นรถเก่งแล้วเราไปอันลาตัว
อืม
พ่อแล้วว่าชื่อกองเวิร์นอยู่
อืม
งานอิ่มเนี่ยเนาะ
โอ้ก็คนก็นะปวด
ยังอีกนะ
กางเกง
แต่แค่นี่ก็เป็น
ตะเข้
ตะปูเนาะโอ้
เออ
เนาะเกาะ
อืม
ติดเหลืองแล้วเนาะ
อืม
มันมีเรื่องมึงไดโอ้บ็อกเซอร์
เลี้ยงนิกกี้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ของกินแล้ว
นิกกี้แล้วนะคะลุงให้นิกกี้อีกแล้วอือ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นนะ เอฟ ซี เนาะที่คอฟฟี่นะคะอย่าลืมกดในช่องแอนดี้
โอ้ละจอมาน้องคอยบอก
มาดูมาเออนิกกี้นิกกี้ขาเขาเลย
ไม่ได้พ่อยังบอกว่าขาบอก
ขาแล้วนะ
เลยข้ามใส่
ในเมียเหรอบ่เฮ้ย
มีแล้วนี่ดิ
อ๋อมีเมียแล้วนี่กี่มีเมียแล้ว
เอ้าพญาชิดเมื่อหรอบอกเงียบ
ยังเมื่อติดลงเลยนะ
โอ้
อืมยังไงกินยังไง
เขากินแล้ว
ขอบคุณยังไงครับ
เรียนนั่นเอง
ปลาเผา
โอ้ยใส่รองเท้าเนี่ย
หาเก็บปลาเป็นเปล่า
เด้อ
กันป่าไปหาเก็บปลา
เสื้อก็ได้ในเสื้อผู้นี่
ฝนหยุดแล้วลูก
ลืม
วางมาลูกเตรียม
ใส่รองเท้าไป
ไปแล้วมันสิหมดแล้วไปเดี๋ยวลบคลิปนี้ก่อน
เอาไปแม่ครัวเพิ่นกิน
โอ้ยเอาเลย
โอ้ปลาครึ่งตัวนี่เอาเลยเลย
มีกะเพราอยู่ลูกมีกะเพราอยู่นี่
เบื้องหน้าก้อยฟานเหมือนยังซ้ำเก่าอยู่
โอ้ยปุ่นกบเมื่อเช้านี่ก็ย่างไปนะ
เออ นี่ก็กินผู้เดียวบอกคุณกบนะคุณนึกว่ากินเลยบอก
โอ้กินน้ำดีเด้อแซ่บแซ่บ
บอกโอ้ยขับแต่ได้
ลุงลุง
เจ้าเลย
เดี๋ยวว่าไปเลยอ่ะ
ฮะ
เกือบไม่ได้กินกบเลย
อันกบมันกระโดดในถังมันได้ยินว่าจุงคนละก้นกบก้นกบมันกระโดดในถังหมดเลยนะกระโดดในถังแล้วพัดเดี๋ยวหา
คันคันคันแม่หนูเป็นแม่ครัวเด้อคือว่าปล่อยเลย
เออลาดทางคนที่คน
เขากระโดดหนีแล้วก็ยังไปนั่งคุบเอาอยู่สิ
ก็ปล่อยเขาโลด
ว่าก็คือเก่ามันมีเบ็ดเพาะอยู่ของ
เบ็ดมันคักคาดีอยู่ในปากก็บ่รอดที่เรา
อืม
ขาด
มันก็เลยไปข้านคืนอันอัน
ลุงก็อิ่มแล้วนะคะ
ละกระด้าน
เข่าแรงด้วยความห่วงเลย
ยังไงก็บ่เห็น
ถ้าลุงจะกินอีกก็จะเป็นเข่าดึก
ได้บอกเมื่อกี้
เนาะ
ฮะ มันบอก
แมวท้องน่ารักเนาะ ตัดต่อหรือภาพจริง
ใช่
แมวท้อง
อ๋อ แมวทอง
จ้ะ
อ๋อ
ปลาในบ้านไหนตาดีไปหาเลย
เอาไปขัวกินแรง
น้องน้องไม่ชอบเลี้ยงแมว
เด็กมาก
ชอบเลี้ยงแต่หมาใช่ไหม
อยากได้ ทุ่มสองทุ่มหิวแล้วเจ้า เอาไปเก็บเมียน
อนุญาตเก็บไว้คนทานครับ
ไม่ใช่เรียกหาแม่แล้วเหรอเรียกหา
คือ
ก็อิ่มแล้ว
หมาเวลาเราพาไปไหนเราสามารถทำนั่งกินข้าวได้แต่แมวนั่ง
พี่ยังพี่ยังไม่บอก
น้องฟาง เดินไปเอาไม้ค่ะตรงตรงอยู่ตรงศาลาตรงนี้ลูกมาเก็บไป ไปเดี๋ยวมือ
เอากับมื้อนี้แยกย้ายกันพักผ่อนมื้อนี้
นั่นแหละตรงศาลานั่นแหละ
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อนี่
เอามาเก็บให้แม่
โอเคนะคะ
ทำงานไม่ได้เลย
โอ้ แม่เก็บรถแล้ว นี่นี่ตรงศาลา
ก็แยกย้ายนะคะพักผ่อนนะคะ
มี มีแนวได้นะ
งานก็เสร็จแล้วฝนก็ตกนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ
ตรวจสอบคลิปอะไรประมาณนั้นครับ ว้าวฝนตก
ขอบคุณคุณ
ตอนเย็น
เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ช่องลุงเพชรชาแนลนะคะดูนะคะ
เต็มหลังคาอย่างนี้หัวหน้าเอ้ย
ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงเพชรชาแนลด้วยนะคะ
กูน้ำเขาอยู่บ่รหัสมันน่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีนะคะ
มีของไผนะบ่อยู่นี่เนาะเจ้าของไผเนาะ
พี่แอน
พี่แอนบ่
พี่แอนแอนซิดแล้วก็ลุง
คิดบอกไผบ่รหัสมันน่ะ
บัว